ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
สวัสดีครับวันนี้ผมสั่งน้ำหอมของพิมรี่พายน้ำหอมสุ่มผู้ชาย ในราคา 1099 เรามาดูนะครับภายในกล่องนี้จะเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ แกะกล่อง บรรจุมาค่อนข้างจะแกะยากนิดนึง ลุ้นดูนะครับ แทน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  สุ่ม99มีคนรีวิวบอกว่า มูลค่าน้ำหอมเนี่ยจะได้มากกว่า ที่เรา CF ไปนะครับ อันนี้สั่งมาในราคา 1099 ดูเป็นน้ำหอมยี่ห้ออะไร เนี่ยบรรจุมาอย่างดีเลยนะครับเนี่ย โอ้โหอย่างหนาตาช้างเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่สุ่ม น้ำหอมผู้ชาย 1099 โอเค ไม่ใช่ 1099 โอ้โหห่อมาอย่างดีเลยครับผม จะเป็นยี่ห้ออะไร แทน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 โอ้ไม่รู้จักเลย
โอ้
เห็นแวบ
เหมือนห่อแหนมหมูใบตองเลย
แวบ
โอ
ยี่ห้อ้ บอส
บอส เออ ท่าก็ท่า
ยี่ห้อบอสอะไรวะไม่รู้จักเลย ครับ
โอ้ ขวดสวยนะเนี่ย
เฮโก้อันลิมิต พอละ นุ้ยหอม ได้ยี่ห้อนี้มา ไม่รู้มูลค่าเท่าไหร่เดี๋ยวต้องไปเสิร์ชในเน็ตดูก่อน
โอเค